สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ เราก็มัวแต่มาล็อกก๊อกแก๊กในบ้าน พ่อลูกหาย แต่ว่าได้กลิ่นอะไรหอมหอม หอมยั่วจมูกมากเลย ก็เลยเดินตามกลิ่นมา คือแบบวุ้นอยู่แต่ในห้องนะคะ ในห้องนอนเนาะ ฝนมันตกไปไหนไม่ได้ก็เลยมืดแบบไม่รู้ตัวเลย รู้ตัวอีกทีได้กลิ่น ชนจมูก ตีลังกาเลย เย้ <laughs> เด็กไก่มาแต่ไสตี เด็กไก่มาแต่ไสย่างไปแต่แสบแท้
ลัก
เอาอย่าวางสันบ่ดี ไอ้นี่เป็นบรรยากาศ
ลักของเขามา
ยามเย็นไม่ใช่ยามเย็นละ ยามค่ำแล้ว มันจะสองทุ่มแล้ว สองพ่อลูกก็แก๊กก็แก๊กอยู่นี่ แต่วุ้นน่ะไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไร เห็นแต่เขาคุยกันเราก็เล่นแต่มือถืออยู่ในบ้านนะคะ ไอ้นี่ก็เป็นเวลา จะสองทุ่มแล้ว ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ อุ้ยน้ำมันรั่วบ่ตี
หัว หมองปิดอ่ะ
สิได้หาแนวมาใส่
เออ
เอาซิลิโคนมายิง ใส่ซองไฟให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่หา เอฟ ซี อยาก ไก่เป็นโตเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าก็มาสับแล้วว่าโอ้คือดำแท้ อุ๊ย <laughs> พี่น้องเบิ่ง
กระดำล่ะข้อมัน
อุ๊ย คือดำคูรูแท้ ดำเป็นตาบ่อยากแท้
ของแสบแบบ
อุ๊ย พี่น้องเบิ่งดำเฮ็ดคูรูอยู่
กระดำซำนี้ล่ะ
ดำโพด เห็นว่าก็ได้
พี่น่ะของบ่ดำอยู่พี่
ไหน โอ้ เขาเตรียมการบักอย่างดีเลยพี่น้อง
เหรอ
หนักใจด้วย
โอ้ เดี๋ยว เมื่อกี้เขาไม่ได้ไอ้นี่นะตี เขาไม่ได้โฟกัสน่ะ ป๊าดย่างเบิดเลยนะ ใส่มาใหม่เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง กับแกล้มชั้นดี
เดี๋ยวไม่มีน้ำแข็ง
กินสองคนพอลูกจะได้ย่างจนเบิดเบิ่งเต็มจานอยู่แหม่ จะได้สิกินเบิดบ่นี่
กินได้เดียว
แจ่วแซ่บบ่ตี ได้ซิมแจ่วไป
กิน
เป็นจั่งใด
แซ่บ
กินได้บ่
ได้
ป๊าด เบิ่งลูกชายข้อย เห็นหยังนี่
อืมแข็งไก่
นี่แผนก นี่ อันนี้นี่แผนกไปลักไก่ โอ้ ดูสีผิวนะคะทุกคน
อยากไก่กินมา
นี่สีผิวนะคะทุกคน แม่กับลูก
เอ้ยอย่าสีผิวฮะ
เอา เรามี เรามีธุรกิจอยู่ในตัวอยู่แล้วไงลูก
อืมน่าจะไม่เปลี่ยน
หายใจออกใจเข้าเราก็เป็นธุรกิจ ใครอยากผิวขาวสั่งได้นะคะ โสมคลีน
อืม
ขาวจริง
ขายของอย่างเดียว
ขาวไม่จกตา จกแต่เงินมาซื้อข่อยก็พอ
อืม อืม
นี่ก็เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงของครอบครัวสายมันนะคะ ให้ดูแค่นี้แหละเดี๋ยว เอฟ ซี จะ อืม วุ้นเส้นเจ้าขึ้นมายั่วข้อยเจ้าข้อยอยากนำเจ้าแล้วว่าสิว่า
กินได้ไหมก็
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเบาะข้อย เบาะ
ปีกมันดีกว่าโอ้ย
เบาะสีชมพู ชุดนอนก็สีชมพูนะคะ ไม่ได้เข้ากับเบ้าหน้าเราเลย ทำไมเรามานั่งตรงนี้
เอ้ยเนี่ย
อยู่ไปอีกวะ ให้นั่งเนี่ย เออ ตรงนี้แหละ อยู่ใกล้กันจั่งอบอุ่น
อืม
เวลาอยู่ใกล้กันจั่งกัดกันคือหมา
ต้นหนากล่อง
พี่น้อง ทำแต่ขี้เดียดเนาะ ตีมันคือนำแต่ขี้เดียดแท้
อืมจั่งซั้น
อืมชื่อมันจะอร่อย
หอมห่วยห่วยโรยเกลือย่างร้อนร้อน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีสาระดอก แต่ว่า เอาย่างไก่มายั่ว เอฟ ซี ยามมื้อแลงมาเด้อพี่น้องกินนำกัน บ๊ายบายค่ะ